สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนไม่ใช่สอนเอ้ยสอนนั่นแหละ จะมาสอนเกรียนคนง่ายๆนะครับเกรียนคนแบบ โอ้ยมีคนยิงเอ้ย เกรียนคนแบบ โคตรง่ายอะครับ ง่ายๆแบบว่าเด็ก ผมบอกเลยมีหัวร้อนอะมีโทรศัพท์แตกกันบ้างอะผมบอกเลยถ้าเป็นแรงนะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แรงนะครับ โอเค นี่ครับให้เราทำการยิงไอ้วอออกนะครับแล้วเราก็ทำการล่อคนนะครับ ล่อคนให้คนเขายิงเราให้ตายนะครับ แล้วกับระเบิดมันจะลอยอยู่นะครับ แล้วถ้าใครยิงเราตายนะครับเขาก็จะมาเก็บของนะครับ ซึ่งบ้านหลังคาแตกครับ มันขึ้นได้ทางเดียว คือทางตรงที่ผมวางกับระเบิดเอาไว้นะครับ พอเขาขึ้นมาก็โดนกับระเบิดผม ก็ จี จี Easy มาครับ โอเคครับเดี๋ยวผมรอคนมาแป๊บหนึ่งนะครับคนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ทำเป็นทำการรอคนแป๊บหนึ่งนะครับ เออเมื่อกี้ผมเห็นคนนะครับที่บ้านฟาร์มนะครับแต่ไม่รู้เขาจะยิงแล้วเขายิงแล้วครับโอเคครับผมล้มสวย ก็เพื่อนผม โอเคครับล้มล้ม โอเคครับสวย ก็ เดี๋ยวรอเขามาเก็บศพนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะรอเขามาเก็บศพนะครับก็รอเขามาเก็บศพผมนะครับ ก็รอแป๊บนึงนะครับ อ๋อเธอไม่ขึ้นไปเก็บมาเฮ้ยเพื่อนโหลโอ้ยโอ้เจอคนครับ อุ้ยอุ้ยคมเนาะคมเนาะ โอ้โหทำเล่นทำเล่นคมเนาะ นี่มีประสบการณ์นะครับประสบการณ์ทั้งเรื่องยิงก็ยิงคมเหมือนกันนะครับ เพื่อนเพื่อน ขึ้นไปเก็บศพเราดิเพื่อนเฮ้ยเออเพื่อนเออขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วเออสวยสวย เออเพื่อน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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเพื่อนเอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยทำไมเพื่อนไม่ขึ้นไปอ่ะฮัลโหลเฮ้ย โอ้ขึ้นไปเฮ้ยแม่ง เพื่อนขึ้นไปดิเพื่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวย เอ้ยทำไรเอ้ยตายวะเฮ้ยเขาเวนการระเบิดผมเหรอวะ เอาไว้นะเอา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 โอ้ย โอ้ยตายดิครับก็ตายไปดิครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับไปละ